เอาแล้วเอาแล้ว สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวสมาชิกแคน มหาเทพกันนะครับผม นี่คนนี้ชื่ออะไรครับชื่อว่า
ชื่อเล่นนะ
ใช่แล้วชื่อเล่นชื่ออะไรครับคนนี้
ชื่ออิงอิงครับผม
ชื่ออายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าครับ
คนนี้ไอ้อีนาโจเนสชื่ออะไรครับ
ชื่อแม็กกี้ครับหมอประจำทีมครับอายุยี่สิบครับผม
เท่คนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย โอโจ้ไม่มีไมค์นะพิมพ์มาดิ พิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อยชื่ออะไรครับเนี่ย ฮัลโหล คนนี้น่าจะไม่มีไมค์นะผ่านไปกัน คนนี้อ่ะ
ชื่อไอครับอายุสิบเก้าปี
มอนเตอร์น้อยชื่อไอนะ อันนี้เพิ่งย้ายสังกัดมาครับเนี่ย คนนี้ชื่อมหาเทพหินชื่ออะไรครับ หินมือระเบิด <laughs> คนนี้มือระเบิดครับคนนี้ แหมชุดหวานแหววเหลือเกิน คนนี้ครับผม
ชื่อภูมิครับอายุสิบแปด
เจ็ดแค่คนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ยอโนนิมัส
บอยอายุยี่สิบครับ
โอ้โหว้าวแล้วคนที่นั่งย่อๆเนี่ยชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเป็ดครับอายุยี่สิบเอ็ด
ไหนลองแหล่งใต้หน่อยครับชื่ออะไรครับ
แล้วเป็นควยอะไรอ่ะ
เย้จบอย่างนี้ครับ สุดท้ายลาไปยิงขึ้นฟ้าหน่อยดิให้หมดบอกหน่อย